สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ แปด กันยายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอฮาร์กรีฟเร้าผีคว้าจูดเสริมแกร่งแดนกลางดีกว่าไหมโดยโอเว่นฮาร์กรีฟอดีตกองกลางของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรียกร้องให้สโมสรเก่าคว้าตัวจูดเบลลิงแฮมกองกลางเนื้อหอมของดอร์ทมุนด์มาร่วมทีมให้จงได้โดยมิดฟิลด์วัย สิบเก้า ปีรายนี้ขึ้นแท่นเป็นนักเตะที่เนื้อหอมที่หลายสโมสรดังของยุโรปต้องการตัวโดยเฉพาะลิเวอร์พูลที่มีการรายงานว่าพร้อมแดนหน้าเต็มที่จะคว้าตัวมาร่วมทีมชุดเสมอหน้าซึ่งฮาร์กรีฟก็ยกย่องฝีเท้าของเบลลิงแฮมเป็นอย่างมากเลยนะพร้อมมั่นใจนะว่าสตาร์ทีมชาติอังกฤษรายนี้จะเข้ามาช่วยให้ทางปีศาจแดงกลับมาสู่ความยิ่งใหญ่กันได้อีกครั้งเขาสามารถไปได้ทุกที่ที่ต้องการคุณคงเห็นเด็กชาวฝรั่งเศสหลายคนพวกเขาไปยังเรอัลมาดริดนั่นคือสโมสรที่ทุกคนอยากจะไปเรอัลมาดริดหรือบาร์เซโลนาเพราะทุกคนต้องการจะเล่นฟุตบอลในเกมรุกเขาต้องตัดสินใจในการพลิกสโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็พาพวกเขาคืนสู่ระดับท็อปอีกครั้งผมคิดว่าเขาสามารถรับภาระนั้นได้อยู่นะ ผมคิดว่าเด็กคนนี้เขาไม่ใช่กองกลางตัวรับหรือเป็นแข้งแบเบอร์เบอร์สิบที่อยู่ระหว่างในตำแหน่งเบอร์แปดกับเบอร์สิบเขาฉลาดนะน้ำหนักการจ่ายบอลของเขาก็ยอดเยี่ยมมากในครั้งนี้คุณลักษณะที่ยอดเยี่ยมที่สุดของเขาก็คือจิตใจเขารักฟุตบอลเขาเอาใจใส่เขาพร้อมจะลุยเขาเป็นกองกลางที่สมบูรณ์แบบมากในเวลานี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรแนะนำมาขนาดนี้ไม่สนใจคงไม่ได้หรอกนะ เรามาดูข่าวจอมากันดีครับสตัมกังวลโรนัลโดเป็นตัวปัญหาในรั้วผีนะ โดยทางยับสตัมกังวลนะว่าคริสเตียโนโรนัลโดอาจจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ของทางแมนยูหลังจากที่หลุดเป็นตัวสำรองในช่วงที่ผ่านมาโดยสตาร์ทีมชาติโปรตุเกสล้มเหลวในการย้ายออกจากทีมในช่วงเสมอนี้แม้ในเกมที่ทีมเปิดบ้านชนะอาร์เซนอลเจ้าตัวก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดีและก็ยังปรบมือให้กับทางแอนโทนีที่ทำประตูได้แต่ทางสตามเองก็ยังหวั่นนะว่าโรนัลโดจะเป็นปัญหาโดยสตัมได้กล่าวว่าผมไม่รู้ว่าเขาจะกลายเป็นปัญหาหรือไม่ผมคิดว่าคริสเตียโนโรนัลโดเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมเขายังคงเป็นนักเตะที่มีคุณภาพเป็นจอมถล่มประตูเขายังไม่ฟิตมากพอหลังเข้ามาร่วมทีมหลังจากช่วง pre-season และผู้จัดการทีมมีการตัดสินใจใช้นักเตะที่ฟิตและก็พร้อมออกสตาร์ทในครั้งนี้ นอกจากนี้ยังมีเรื่องราวมากมายของวิธีการเล่นของเขาและความเข้มข้นของนักเตะแต่โรนัลโดเองนั้นเป็นนักเตะที่ต้องการลงสนามในทุกเกมผมไม่คิดว่าเขาจะเป็นนักเตะที่มีศักยภาพและก็ประสบความสำเร็จและก็จะแฮปปี้กับการนั่งอยู่ที่กลางสนามอันนั้นเขาจะแสดงตัวตนและก็เค้นศักยภาพออกมาการมีเขาอยู่ในทีมเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมสำหรับทีมและก็ผู้จัดการทีมในเวลานี้ ผมอยู่ในเกมกับทางอาร์เซนอลและจากข้างสนามมันดูเหมือนกับว่าโรนัลโดจะมีอิทธิพลในแง่บวกต่อผู้เล่นจากม้านั่งสำรองทั้งก่อนเกมระหว่างเกมเขาปรับตัวกับบทบาทและก็สิ่งที่ทีมกำลังทำได้ไม่มากก็น้อยแต่ผมไม่อาจจะเห็นด้วยว่าเขาจะพอใจกับบทบาทปัจจุบันนักเตะในแบบที่เขาเป็นจะเดินไปหาเคาะที่ประตูห้องของผู้จัดการทีมเขาเป็นมืออาชีพที่ยอดเยี่ยมดังนั้นท้ายสุดแล้วจะบรรลุเป้าหมายของตนเองกับทีมได้ในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะสตัมมองแบบนี้ก็ไม่แน่ว่าพี่แกอาจจะคิดอะไรอยู่ก็เป็นได้ เรามาดูข่าวจอมานกันครับ ใจกำลังมาสี่จุดสำคัญเห็นแมนยูซ้อมก่อนจะบูทโซสดัดนะ โดยกันนี้ทางแอนโทนีกับทางเจโก้ดาโลต่อกันติดนะฮะบรูโน่ยิ้มแย้มเปิดสี่จุดสำคัญได้เห็นแมนยูลงซ้อมก่อนจะดวลกับทางเรอัลโซสดัดในเกมเปิดหัวยูโรปาลีกในวันนี้ โดยเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนยูจะนำทัพปีศาจแดงเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของเรอัลโซสดัดในศึกยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม อี นัดแรกในคืนวันพฤหัสบดีที่ แปด กันยายนนี้เวลาตีสองนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยเชื่อว่าในเกมยุโรปกุนซือชาวดัชคนนี้คงจะหมุนเวียนนักเตะบางตำแหน่งโดยให้ทั้งคริสเตียโน โรนัลโดและก็แฮร์รี่แม็กไกวร์กัปตันทีมกลับมาเป็นตัวจริงขณะที่ทางกาเซมิโร่กองกลางคนใหม่ชาวบราซิเลียนก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเกมเช่นเดียวกันเวลานี้นักเตะปีศาจแดงกำลังมีสภาพจิตใจที่ยอดเยี่ยมหลังคว้าชัยในลีกมาแล้วสี่นัดติดต่อกันและในการลงซ้อมก่อนเจอกับทางโซสดัดนั้น แมนเชสเตอร์วินนิ่งนิวสื่อท้องถิ่นก็มองเห็นสี่จุดที่น่าสนใจดังต่อไปนี้เริ่มจากหนึ่งกันก่อนก็แล้วกันแอนโทนีดาโลต่อกันติดนะ โดยตอนนี้ที่แมนยูประกาศคว้าตัวแอนโทนีปีกชาวบราซิเลียนมาจากทางอาแจ็คนั้นแฟนบอลปีศาจแดงต่างตื่นเต้นที่จะได้เห็นการประสานงานกันกับทางเจโก้ดาโลดแบ็คขวาโปรตุเกสและก็ลุ้นกันว่าทั้งคู่จะจูนกันเข้ากันได้เร็วแค่ไหนซึ่งแอนโทนียิงประตูได้เลยหลังถูกส่งลงเล่นนัดแรกในเกมชนะอาร์เซนอลไปสามต่อหนึ่งขณะที่ดาวโรดก็ทำผลงานได้ดีตั้งแต่ออกสตาร์ทซีซั่นส่งผลให้อารอน บิสกาต้องหลุดไปเป็นสำรองยาวในครั้งนี้ ในการฝึกซ้อมทั้งคู่ดูประสานงานกันได้ดีและก็มีการพูดคุยกันตลอดหลังใช้ภาษาโปรตุเกสเหมือนกันและดาโลดเองก็ช่วยให้แอนโทนีปรับตัวในแดนผู้ดีได้เร็วยิ่งขึ้น จะมาข้อที่สองดูบราฟกาทำงานหนักนะ โดยแมนยูยืมตัวมาตินดูบราฟกาในทวันนิวคาสเซิลมาใช้งานในฤดูกาลนี้หลังปล่อยดีนแฮนเดอร์สันไปให้กับทางนอตติงแฮมฟอเรสต์ยืมตัวซึ่งนายดันชาวสโลวาเกียวัยสามสิบปีรายนี้จะเข้ามาเป็นมือสองของทีมต่อจากทางดาบิด เด เคอาและคงจะได้โอกาสในการลงเล่นในฟุตบอลถ้วยซึ่งในการฝึกซ้อมดูบราฟกาแสดงให้เห็นถึงการทำงานอย่างหนักและก็หวังจะสร้างความประทับใจให้กับทางเทนฮาก เจ้ามาข้อที่สาม สองดาวรุ่งร่วมซ้อมนะ โดยซีดานอิกบานและก็อาริอันโด กรานาโช สองดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดร่วมลงซ้อมกับพี่ๆและก็หวังจะสร้างความประทับใจให้กับกุนซือชาวดัชทั้งคู่ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในช่วงปรีซันและการานาโชเองก็ได้ลงเล่นเป็นตัวสำรองไปแล้วหนึ่งนัดในรายการนี้ส่วนทางอิกบานยังไม่มีชื่อเป็นตัวสำรองเลยทำให้ต้องพยายามทำงานอย่างหนักเพื่อจะให้โอกาสโอกาสในการลงเล่นบ้างในครั้งนี้นั่นเองครับ เช่ามาข้อที่สี่สปิริตในทีมยอดเยี่ยมนะหลังจากคว้าชัยในลีกมาแล้วสี่นัดติดต่อกันทำให้ปีศาจแดงมีทั้งหมดสิบสองแต้มจากทั้งหมดหกนัดขึ้นมาอยู่ที่ห้าของตารางคะแนนช่วยให้บรรยากาศในทีมยอดเยี่ยมตามไปด้วยซึ่งในการฝึกซ้อมนักเตะทุกคนมีสปิริตเยี่ยมโดยบรูโน่ เฟอร์นันเดสกองกลางโปรตุเกสยิ้มแย้มตลอดเวลาเช่นเดียวกับทางเจดอนซานโชปีกทีมชาติอังกฤษขณะที่แอนโทนีก็เล่นมุกตลกกับทางคริสเตียนอีริกเซนและก็ไทเรลมาเลเซียซึ่งดูแล้วทำให้บรรยากาศภายในทีมเต็มไปด้วยความสุขในครั้งนี้เป็นแต่ว่านี่ก็เป็นการพูดถึงการซ้อมก่อนเกมที่ทางแมนยูนั้นจะต้องไปลุยในศึกยูโรปาลีกในค่ำคืนวันนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ กันท่าเปเชนะแมนยูพร้อมจะคุยต่อสัญญากับทางแบรดฟอร์ดโดยแมนยูพร้อมที่จะตั้งโต๊ะคุยเรื่องการต่อสัญญากับทางมาคัสแรชฟอร์ดโดยพวกเขาพร้อมจะให้สัญญาที่มีระยะยาว ห้า ปีด้วยกันตามการเปิดเผยของเดอะซันสื่อของอังกฤษโดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นพร้อมที่จะเปิดรับการเจรจากับทางมาคัสแรชฟอร์ดก่อนหน้าคนดังของทีมเกี่ยวกับเรื่องสัญญาฉบับใหม่ตามการรายงานจากทางสื่อจอมแฉสื่อของผู้ดีอังกฤษโดยก่อนหน้านี้แข้ง ยี่สิบสี่ ปีรายนี้ตกเป็นข่าวกับทางปารีสแซงต์แชร์แมงอย่างหนักหลังจากที่เขาเหลือสัญญากับทีมถึงแค่ช่วงซัมเมอร์ปีหน้าเท่านั้นโดยถึงแม้มันจะมีออปชั่นที่จะขยายสัญญาเพิ่มอีกหนึ่งปีแต่ก็ไม่ได้เป็นการการันตีนะว่าจะมีการใช้ออปชั่นนั้นจริงๆ ทั้งนี้เดอะซันยังบอกว่าแมนยูพร้อมที่จะให้สัญญาระยะเวลามากถึง ห้า ปีกับทางแบรดฟอร์ดเลยทีเดียวแต่ไม่มีการเปิดเผยว่าจะให้ค่าเหนื่อยเขาเพิ่มขึ้นเท่าไหร่กันแน่โดยเป็นที่เชื่อกันว่าปัจจุบันดาวเตะชาวอังกฤษรายนี้รับเงินอยู่ที่สัปดาห์ละ สองแสน ปอนด์หรือประมาณ แปดจุดสี่ ล้านบาทในครั้งนี้นั่นเองครับเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับแฟนผีรอชมเทนฮากบอกใบ้โรนัลโดตัวจริงแมนยูลุยยูโรปาลีกหนแรกในชีวิต โดยกุนซือแมนยูได้เผยนะว่าคริสเตียโนโรนัลโดอาจลงตัวจริงในยูโรปาลีกนัดแรกซึ่งจะเป็นหนแรกของเจ้าตัวหลังอดลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในครั้งนี้โดยเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับที่ห้าในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเผยความพร้อมของทีมในการแถลงข่าวก่อนเกมยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกกลุ่ม อี ซึ่งจะเปิดบ้านต้อนรับเรอัลโซเซดาดอันดับที่เก้าของลาลิกาสเปนในคืนวันพฤหัสบดีที่แปดกันยายนนี้แข่งขันกันเวลาตีสองนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย โดยเกมนี้คริสเตียโน โรนัลโดซึ่งเคยมีข่าวนะว่าอยากจะย้ายทีมเพื่อโอกาสในการลงเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่หาทีมใหม่ไม่ทันก่อนจะปิดตลาดนักเตะในช่วงซัมเมอร์หนึ่งกันยายนนี้ที่ผ่านมานี้และถูกจับตาว่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับแมนยูในศึกยูโรปาลีกนัดเปิดหัวหรือไม่ซึ่งหากได้สัมผัสในเกมที่จะเป็นครั้งแรกในชีวิตของเจ้าตัวที่ได้เล่นในยูโรปาลีกหลังจากเคยผ่านศึกยูฟ่าคัพชื่อเดิมของรายการนี้กับทางสปอร์ติ้งลิสบอนมาแล้วสองนัดในปี สองพันสอง สมัยยังเป็นดาวรุ่งวัยเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีเท่านั้นส่วนด้านเทนฮากพูดถึงโอกาสของโรนัลโดหลังจากเพิ่งจะลงไปตัวจริงเพียงแค่ครั้งเดียวในรายการนี้ในเกมพรีเมียร์ลีกที่บุกไปแพ้เบรนท์ฟอร์ดไปศูนย์ต่อสี่โดยว่าตอนนี้มีความฟิตถึงระดับที่จะเป็นไปได้ สิบเอ็ด คนแรกแล้วเขาพร้อมจะออกสตาร์ทกันแล้วนะแน่นอนว่าเราอยากจะชนะทุกเกมและต้องการที่จะชนะทุกรายการดังนั้นเราต้องจริงจังกับทุกอย่างเราไม่ได้มีทีมแค่ชุดเดียวนะแต่เรามีผู้เล่นทั้งทีมเรามีความคิดที่ว่าเราต้องชนะทุกเกมนั่นคือสิ่งที่แมนเชสเตอร์ต้องการในเวลานี้ บางทีผมก็ไม่สามารถทำให้ผู้เล่นทุกคนมีความสุขได้ในทุกเกมอยู่แล้วแต่ทุกคนจะได้รับเวลาในการลงเล่นในเกมของพวกเขาหากพวกเขาทำได้ดีแต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือเราต้องการทุกคนเพราะเรามีหลายเกมที่ต้องลงสนามไม่ว่าจะเป็นยูโรปาลีกที่เรารออยู่ในตอนนี้รวมถึงฟุตบอลถ้วยในประเทศและก็เกมพรีเมียร์ลีกกันอีกด้วยในครั้งนี้ ไปแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าเกมวันนี้จะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเที่ยงขอบคุณทุกคนติดตามและชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับ